คือเชื่อฟังกันบ้างเพราะว่าอะไรเพราะนี่ได้ใส่มงแล้วไง
อย่างมากอ่ะ มึงก็ได้แค่ใส่ hairpiece แหละ
มงกุฎไม่ได้ใส่เลยเหรอ
อย่างมากมึงก็ hairpiece แหละเพื่อน
งั้นทำไม
แล้วทำไมไม่ตั้งใจเดินฉันลงตังไปหลายบาทแล้วเห็นใจกันบ้างกูเหมือนอะไรรู้ไหมเหมือนคนเอาเงินไปปลูกผมแต่ผมไม่ขึ้นมันเสียหายตอนนี้สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่รายการเฉลิมศรีค่ะวันนี้นะคะเราจะพาทุกคนนะคะไปดูลูกสาวของบ้านป๋าเหลิมนะคะเพราะว่าวันนี้เรามีนัดซ้อมเดินและเดินและเดิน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 เพราะว่าเราจะมาดูว่าความสามารถเดินของลูกสาวบ้านเราเนี่ยจะเป๊ะจะปังกว่าบ้านอื่นขนาดไหนเพราะว่าตอนนี้ก็หนักใจบ้างเพราะว่าปัญหาคนแรกเลยฟาราดาเนี่ยขาโก่ง อันนี้ไม่ได้แบบว่าจะว่านะแต่คือเรื่องจริงเพราะว่าเดี๋ยวมันจะต้องเก็บคะแนนเรื่องการเดินจะทำยังไงให้เดินสวยคนที่สองขาใหญ่ขาใหญ่เนี่ยไม่ใช่ขนาดขานะขาใหญ่แบบตัวพ่อเลยก็คือคุณปิงลี่ของเรานั่นเองเราเนี่ยโชคดีมากที่มีครูอยู่ในบ้านเพราะว่าบ้านดิฉันเนี่ยมงไปแล้วหนึ่งน้องเมย่าคนที่สองน้องกะทิแล้วเนี่ยลูกสาวเนี่ยจะต้องไปลงมิสขี้เมาก็เลยต้องให้มิสขี้เมาเนี่ยมาสอนเดินแบบมิสขี้เมา
พอถ้าได้มิสขี้เมาอีกเนี่ยเราก็ต้องให้ลูกสาวที่ได้มิสแฟบเนี่ยมาสอนเดินแบบมิสแฟบอีก
บอกตรงๆว่าวันนี้หนักใจมากถ้าเป็นต่อยมวยต่อยอะไรเนี่ยปล่อยชิลเลย
ปิงลี่กับฟาลดาใครยากกว่ากัน
คิดว่าปิงลี่คือเวลาเขาพูดอะใครดูคลิปอะเขาจะมีแบบมั่นใจ inner ดีทุกอย่างแต่ทำออกมาเท่านี้ ตัดกับฟาราดาไม่กล้าเลยแต่เดินดีแต่ตอบคำถามเนี่ยไม่ได้เลยอยากจะให้เป็นการเต้นไปเลยมากกว่าต้องบอกว่าจุดประกายเนี้ยเดี๋ยวคนจะมาน้อยใจว่าแบบตอนกะทิลงเมย่าลงทำไมเราไม่ support ตอนนั้นเรา support แบบเสื้อผ้าผมหรือแบบของให้น้องไปประกวดแต่ไม่ได้ support เงินของการเปิดตัวแต่อีปิงเขามาขอร้องว่าช่วยส่งเขาหน่อยคือเขาพร้อมมากแล้วมึงอะไม่ต้องออกอะไรเยอะเลยเพราะว่ากลัวเดี๋ยวมีสปอนนู่นสปอนนี่มาถึงวันจริงไม่มีอะไรเลยไม่มีใครช่วยเลยกลัวอีปิงไม่ควักเงินออกหน่อยล่ะอ้าวสปอนมันก็ต้องออกไงวันแรกเลย 30,000 เซต2เนี่ยอีกหลายหมื่นละนี่ยังไม่รวมวันที่24ที่เข้าอีกนะยังไม่ประกวดเลยอะหนูหมดจะเป็นแสนแล้วอะหนูได้อะไรจากอีพวกเนี้ยเอาตามตรงนะเพื่อนๆที่ดูคลิปนี้อย่าโกรธนะคำว่ารูปธรรมอะการที่เราจ่ายตังอะไรไปแล้วเราแหงนมองไปตรงนั้นอะเหมือนสร้างบ้านแล้วโดนโกงอะตอนเนี้ยเครียดท้อมาก
แม่แม่แม่ คือเมื่อกี้อะหนูแอบไปดูเขาซ้อมกันละ
เป็นยังไงบ้างลูก
เดินปังมากจริตคือ Miss Universe เลย inner เปีย inner เป่า inner แบบสุดๆเลย
จริงปะเนี่ย
จริงหนูจะโกหกแม่ทำไม
เงินที่พี่ลงไปมันออกผลแล้วเหรอลูก
มันออกผลออกดอกสุดๆหรือไม่อยากเห็นยัง
Oh my god พี่อยากเห็นใจจะขาดลูก
งั้นเดี๋ยวหนูพาไปดูเลยตามหนูมา
โอ้ตื่นเต้นมากเลย โอ้โห
แต่
ไม่เห็นมันเดินเลยไหมอะ
เมื่อกี้ตอนหนูมานางเดินนะอันนี้อาจจะเบรกแบบเหนื่อยปวดเข่านางงามมันเดินเยอะ
กูเอาเงินไปทำบุญอย่างอื่นดีกว่า เฮ้ยทำไรอะ ไหนลองเดินมาใหม่เดินกลับมาเดินกลับมา เดินเดินแล้วเอาเท้าตีอย่างงี้ตีอย่างงี้เปิ๊บเบ๊ะเนี่ยเหมือน
ไอ้ที่เดินจริงๆจังๆอ่ะ
ครูดุแล้วนะคะ
คือเชื่อฟังกันบ้างเพราะว่าอะไรเพราะนี่ได้ใส่มงแล้วไง
อย่างมากอ่ะ มึงก็ได้แค่ใส่ hairpiece แหละ
มงกุฎไม่ได้ใส่เลย
อย่างมากมึงก็ hairpiece แหละเพื่อน แล้วทำไมไม่ตั้งใจเดินฉันลงตังไปหลายบาทแล้วเห็นใจกันบ้างกูเหมือนอะไรรู้ไหมเหมือนคนเอาเงินไปปลูกผมแต่ผมไม่ขึ้นมันเสียหายตอนเนี้ย
ไม่ก็ฝึกเดินกันแบบเยอะมากแล้วแต่แบบว่ามันก็ต้องพักขาเพราะมันเดินตลอดไง
มึงล่ะ
ต้อง relax
คือฟังนะตอนนี้นี่ไม่พักเลย
2 วิ ดูด้วยคนเขาได้บอล
เหมือนกับว่าถ้าจะเอาห้องเช่าไว้3 ชั่วโมงหนูเดินทั้ง3 ชั่วโมงเลย
แป๊บนึงนะแล้วเอาตรงนี้เดินด้วยไหมเป็นจุดๆอย่าติดกูนี่นะคนส่งมึงนะ
มา ก็อย่าทักให้มันหมดความมั่นใจแค่นี้ก็ไม่ค่อยจะมั่นใจอยู่แล้ว
แล้วทำไมไม่มั่นใจล่ะ
คือกูไม่มีความมั่นใจเลยเนี่ยไม่ได้มีความมั่นใจเหมือนมึงขาดความสดชื่นด้วย
ก็ขาดจริงแหละความ
ก็ขาดจริง
สดชื่น
แล้วก็ไม่กล้ากินเยอะพอกินเยอะก็พุงอ้วกก็พุ้ยออกมาอีก
ก็จริง
อันดับแรกเลยนะพวกหล่อนต้องสร้างความมั่นใจในแบบของตัวเองก่อนง่ายๆเลยเริ่มต้นที่ความสดชื่นมีความสดชื่นแล้วแล้วก็ต้องมีสุขภาพที่ดีด้วย
แล้วสุขภาพที่ดีมันต้องเริ่มต้นยังไง
นี่ไงดื่มนมเปรี้ยวซีดี Healthy Up เพิ่มความสดชื่นให้คุณเนี่ยมีสุขภาพดีบูตความมั่นใจในแบบที่ตัวเองเป็น
เดี๋ยว คนอื่นอ่ะเป็นกล่องอันนี้ก็เล็ก
ว่า
กูไม่อิ่มเลยเหรอมิกหรือกูต้องเพิ่มความมั่นใจมากๆหรือต้องเพิ่มความสดชื่น
สะใจไงเราเป็นคนแบบว่าใช้ร่างกายเยอะ
ความไม่อิ่ม
ไม่คือมันมีหลายขนาดนึกออกปะถ้าบางวันอะ แบ๊วๆอยากจะแบบว่าจิบๆประมาณนี้กำลังดีแป๊บนึงนะมันอยู่ในมือมึงมันเลยเล็กไปจริงๆมันขนาดพอดีนะคะทุกคนอยากให้ดูอันนี้คือขนาดเล็กนะคะน่ารักเลย อ่ะเล็กกว่าอีกนี่
อันนี้สำหรับแบบเหมือนอยากได้ความสดชื่นก็อันเล็กๆ
ใช่ระหว่างวันอันนี้ก็แบบว่าเหมือนพี่ปิงแบบทานข้าวมาแล้วอยากได้ความสดชื่นนิดนึงก็นี่เลย
ระหว่างวัน
เมืองเรานี่มันรสอะไรอ่ะเบอร์รี่
ภาษาไม่ได้เลยเป็นนางงามสำเนียงต้องได้แบบนี้นี่เลยจ้ะนมเปรี้ยวดัชมิลรส
ยังไง
Very Berry เท่านั้น
เวอร์
Very
เวอร์
Very Berry
เว
very berry
เว
ยา
ริเบอร์
ไม่และที่น่ารักที่สุดๆคืออะไรรู้ปะ
คือ
ไขมัน 0% เหมาะกับคนที่ใส่ใจสุขภาพแล้วยิ่งอย่างพวกหล่อนเนี่ยกำลังจะประกวดนางงามอ่ะ
แล้วมันดียังไงอ่ะ
ก็เพราะว่ามันมีจุลินทรีย์ดีแล้วก็วิตามินดี มีจุลินทรีย์โยเกิร์ตที่หาได้จากนมเปรี้ยว
อ่ะ
ที่สำคัญนะ
อ่ะ
รสชาติไม่เหมือนใคร Limited Edition หมดแล้วหมดเลยจ้ะ
โอ
อ่ะหยุดพูดก่อนหิวละ
้
อ่ะ
เพราะอ่ะได้ละ
เป็นไง
อุ๊ยเบอร์รี่จริงด้วย
เห็นไหมล่ะเราดิพอกลิ่นหอมมากเลยอะ
อร่อย โอ้หนูก็จะกินเหมือนกันเพราะว่ามันจะได้ boost ความมั่นใจในสิ่งที่ตัวเราเป็นอะไรอย่างเงี้ย
อืม เนี่ยต้องลองกินนะฮะ
สดชื่น ไม่กินหรอ
ไม่เอาจริงๆป่ะ
ทำไม
แล้วถ้ากูหมุนออกมาปุ๊บเป็นอย่างเงี้ยเหมือนเวย์โปรตีนแน่นอน แล้วขนาดกูใหญ่กว่าคนอื่นด้วยอะเวลายกอะมาแน่เลยอะ
อกไก่เหรอ
นมเปรี้ยว Dutch Mill Very Berry
แล้วรถอะ ไปไหนขับไปไหนมา
หลอดล่วงไปแล้วด้วย
<laughs> มั่นใจมั่นใจมั่นใจเอ้ยเป็นไงเป็นไงแป๊บนึงนะ
หมดละ
แล้วทำไมให้ขวดใหญ่จังล่ะ
ก็มาหลายเทคแต่กินจริงมัน
หิว
อร่อย
หิวแหละ
เมย่าซินซัน Miss Fabulous Thailand
ปิงลี่เฟมัสวัดฮโหน่งมาแววผู้เข้าประกวดมิสขี้เมาและมิสฟ้าบุญเลิศปีนี้มงกุฎของทั้งสองเวทีต้องเป็นของปิงแน่นอน
ฟ้าระดาฟาเวอร์ผู้เข้าประกวดมิสขี้เมาและผู้เข้าประกวดมิสฟาบูเลอร์มงหนึ่งให้พี่ปิงไปแต่มงสองขอเป็นฟาระดาเท่านั้นนะ
คือหนูอะมองว่าพี่ๆอะเดินกันได้พอประมาณละ
ฮะ
แต่สิ่งสำคัญเลยก็คือการเป็นนางงามก็คือเราต้องมี inner ฟันเราต้องเห็นฟันเวลายืนบนเวทีอะไรเงี้ยคือนางงามมันต้องยิ้มมันต้องสวยถูกไหมล่ะ
อ่ะ
หนูก็เป็นคนหนึ่งที่รู้สึกว่าอันนี้เป็นจุดขายของหนูก็คือการยิ้มให้เห็นฟันทุกเม็ด
สาวโลดเมีย
เห็นไหมล่ะ
เมียโลด
หนูเลยถึงบอกไงว่า inner แล้วก็ฟันรอยยิ้มสำคัญอ่ะเดี๋ยวขอลองยิ้มทีละคนซิว่ายังไง
ปิงใส่กล้องเลยไป
คือหนูว่ามันยังไม่สยามเอาสยามกว่านี้เลยฉีก
ฉีกเลยนะฮะ
ฉีก
คิ้วยกด้วยคิ้วยก
ฉีกเยอะ
5 4 3
อันนี้ถือว่าหวานไม่ได้ดุเกินไป พี่ฟ้ามา
อ่ะมา
ยิ้ม ยังแอปอยู่ยังแอปอยู่ คืออย่าลืมนะว่ากล้องมันจะมีแบบ3จุดเลยมันจะจับหน้าเราตลอดเวลาว่าเราจะยินดีกับเพื่อนไหมเวลาเพื่อนได้รางวัลอะไรเงี้ย
อ๋อ
เขาก็จะดูตรงนี้ด้วยว่าเราจะได้นางงามมิตรภาพไหมอะไรเงี้ย
พอภาพออกไปมันจะได้
ภาพออกไป ภาพลักษณ์เราจะดีไม่ดีมันยืนอยู่ตรงนี้นะเพราะฉะนั้นยิ้มให้กันจับมือแล้วก็ยิ้มให้กันยิ้มอ่ะยิ้มค่อยๆค่อยๆฉีกยิ้ม
บุคลิกนางงาม
คิ้วฟ้าไม่ยกเลยยกด้วย
ทีละนิดนะ
กว้างด้วยปล่อยปากปล่อยปากยิ้มยกคิ้ว
ปล่อยปากไม่ยิ้มอะไรอ่ะ
ก็แม่ฟันติดกัน
เดี๋ยวเรามาดูเรื่องของการยืนเนาะ ยืนยังไงก็ได้ให้เรารู้สึกว่าเราแบบสง่าที่สุดคืออย่างที่มีย่าบอกไงว่าเราต้องมี inner ไม่พอเราต้องมีเขาเรียกว่าภาพอยู่ในหัวว่าเราอยากจะเป็นใครบนเวทีที่เรา on stage อยู่
อย่างเมย่า inner เป็นใคร
น้องร้านเด็กหล่อน้องร้านเด็กหล่อ ตอนนั้นคือในหัวหนูแบบปิดปีปิดอ่ะปิดทั้งอันนี้คือจังหวะมันทำให้เรามีจังหวะพี่ปิงนึกถึงใคร
ถ้าไม่ยากคิดถึงน้องร้านเด็กหล่อพี่ก็คงไม่พ้นตะวันฉายแล้วในตอนเนี้ยเพราะภาพในหัว ก็คือเท่านั้น
คือ movement อะไรดีเนาะอ่ะพี่ฟ้า
คือพี่นะชอบเสพอะไรที่มันเป็นแบบอินเตอร์ไม่ยากไม่ว่าจะการเดิน movement บุคลิกร่างกายจริตอะไรอย่างเงี้ย
เช่น
สุนารีราชสีมา
<laughs> พอเรามีภาพในหัวแล้วใช่ไหมฮะต่อมาก็คือเรื่องของท่า pose ดูสิ <laughs> ถูกต้องคือคนเราถ้าไม่ลืมตัวตนยังไงก็ก้าวหน้าถูกต้องแล้วถ้าเป็นหนูคือยังไง
ได้ยินได้ไหม
แล้วทำไมพี่ปิ่งท่านี้
เพราะว่าถ่ายเขาเด่นเรื่องฮุกเข้าท้อง
โอ้ย
เรื่องออกปะ ลบ
เฮ้ย
เจ๊ขอหน่อย มาละย่อนานละ คือสุนารีราชสีมาก็ต้องนั่งมอเตอร์ไซค์หนุ่มตัน เรื่องของฉันไม่ใช่เรื่องของใคร พูดมากมันบ้าจะใคร จะบ้าหรือไรคนผีทะเลฮึฮึฮึ
มึงขับอะไรมาเดี๋ยวกูซ้อนเลย มา
จบ
ถามว่า
เฮ้ยใจลงใจ
เรื่องของฉันมันไม่ใช่เรื่องของใคร
พูดมากันบากกระ
โอเคแม่พอหอมปากหอมคอเนาะ มาเดินกันดีกว่า เท้าสะเอวดูสรีระของตัวเองขานี่คือต้องตึงนะคะโพกนะอย่าลืมมาหักสะโพก
ถ้าไม่มีทำไงครับครู
ถ้าไม่มีก็ ไม่มีไง5 4 3 2 1 1 1 1ก็ทำได้นี่
ก็ได้อยู่
ยิ้มอย่าลืมนะที่สอนขั้นตอนเป็นอะไร <laughs> ถูกต้องมีแบบนี้ถูกต้องเดิน
หมุนหมุนหมุน ป้า เออไปยิ้มยิ้มเลยยิ้ม
โพสจบให้ได้ เดินกลับ สามสองเดิน
มองกล้องด้วยมองกล้อง
มองก็ หมุน
ได้ไหมวันนี้
ได้มาก
อุ้ยเมย่า
แม่ยังไงวันนี้เป็นไงบ้าง
เก่งมากคือลูกสาวบ้านนี้เก่งมากคือต้องบอกว่าต่างจากที่เมื่อกี้ที่เอาเล่นตบแปะมา inner ได้ดูดิยังไม่หยุดเลย
เออ <laughs>
ขอโทษนะกูไม่ได้ว่าอะไรนะนมเปรี้ยวดัชมิลเขาใส่อะไรเข้าไปอ่ะทำไมมันดูสดชื่นสดชื่นอ่ะสมมติถ้าไม่ได้กินปุ๊บหน้าเป็นไง เครียดเลยพอกินปุ๊บ ฮ่า เห็นไหมล่ะ
เห็นไหมล่ะ
สดชื่นคือทำดีมาก
ใช่ไหม
คือแอบสงสัยว่าทำไม energy กับความสดชื่นแบบดีกว่าตอนแรกๆเลยเพื่อนรัก
ก็เพราะว่าเราดื่มนมเปรี้ยวดัชมิลเวรี่เบอร์รี่อะสิ
อ่ะแล้วหาซื้อได้ที่ไหนเนี่ย
หาซื้อได้ที่ 7-Eleven หรือหนุ่มสาวดัชมิลทั่วประเทศ
ไม่ละ
อะไรอะลูกค้าจะได้รักเพื่อนไง
อ่ะมา ซื้อเสร็จยัง
คือปกติอะถ้าเป็นงานอื่นอะกูเป็นอย่างนี้นะ product แยกคุณลูกค้าจะขอ product แยกแต่วันนี้กูปุ๊บพอลูกค้าตรวจปุ๊บอ้าวติดปิงลี่ดูสดชื่นเนี่ยเมื่อพรีเซนเตอร์ปีนี้เป็นมึง
อ้าว แต่ของกูต้องไซส์นี้เลยนี่เพราะว่ามี
โปรไบโอติก
แล้วของหนูมีปะเนี่ยอุ๊ยมีเหมือนกันเลย
เห็นปะ
แบบขวด 400 ml แบบขวด 100 ml อ่ะจะมีโปรไบโอติกทุกขวดเลย
อ่ะ
อืม
กินขนาดนี้ไม่เดินไปนู่นเลยเหรอประเทศเพื่อนบ้าน
เออไม่เผื่อเลยเหรอ
สดชื่น ไม่เผื่อเลย
ไปกัมพูชาได้เลยเหรอ
ปาโพสไปนี่สวยเนี่ยเห็นไหมพอเราดื่มเสร็จเราก็มั่นใจโพสสวยใครอ่ะ
มาพร้อมยังเจเจ
หา
ได้ยังมาซ้อมเริ่มพร้อมยังแต่ดูไม่มีความมั่นใจกันแล้วอะดื่มนมเปรี้ยวดัชมิลกลับมาเพิ่มความมั่นใจมาเร็วมา
เขาดื่มกันหมดแล้ว
เดิมหมดแล้วค่ะเจ๊
บอกเขาไปได้กี่ขวด
กินไป2 ขวดแล้วจะไปกัมพูชาอยู่แล้วเนี่ย
เพิ่มกินได้อีก
ไม่ถ้ากูกินอีกอ่ะกูไม่เดินไปเสียมราชเลยเหรอ เป็นเรื่องหนึ่งเลยที่อยากถามมากเผื่อแบบเทคนิคนางงามไม่เหมือนกันปีที่แล้วมึงยิ้มยังไง
อ้าวคนละเวทีซ้อมใหม่เลย
อ้าว
อันนี้เขามีแฟบไงนี่มิกกี้เมาส์
ยังไง
มิสขี้เมา
อันไหนยิ้มไงนะ
เหมือนควายยิ้มมาเจ๊
โอ้
โอ้
เอางี้ดีกว่า ให้คนดูติดตามเทปหน้าว่ากะทิจะมาสอนอะไร ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ แล้วก็ฝากติดตามสองสาว จริงๆ มีหนึ่งสาววันนี้หนึ่งสาวมีติดถ่ายละคร
ใช
ไม่ได้มา
่
ก็ฝากเชียร์ด้วยนะคะ เอาออนพอยกไม่ยกหน่อย
นั่งมอเตอร์ไซค์มาแล้ว บอกแก้วแม่แก้วเตรียมเชียร์
เออ
มีขี้เมามาปีนี้
อ่า
จะมาเอามงกุฎให้พ่อ แม่แม่พี่พี่น้องน้อง <laughs>
โอ๊ย
เออ